ฟาด <laughs> มื้อนี้มาแถวยาวได้พี่น้อง ฟาดแถวจนว่าสิฮอดตึก โอ้โถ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 เพิ่นมาแจกอย่างกันเนี่ยนะ ฮะเนอะ เออห่วง <laughs> เบิดแล้วติกระเพาะปลาเบิดแล้วเหลี่ยอย่างนี้นะเหลี่ยอย่างนี่เด็กกระเพาะปลาถืออยู่นี่เด้ เบิดแล้ว เออกระเพาะปลาเบิดแล้ว <laughs> มาจากไหนครับนี่นะมาจากไหนนี่นะ
ร้านลาบเลยเมืองเนี้ย
ร้านลาบเลยเมือง
บ้านคนแดงเนี้ย
อยู่บ้านค้อนแดงจ้าโอ้ยวาสนาได้กินกระเพาะปลาอยู่
มันมาซา
<laughs> เอาให้หลานกินซะ โอ้ยญาติหลานกินแล้ว <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม
มาจากน้ำหนาวนะคะตั้งใจมาห้าเจ้า
เออมาเต้น้ำหนาวพุ่นตีเออโอ้ยสาธุครับสาธุครับผม ลงก้อนเวลาก็ปกติลงห้าโมงนี่ลงก้อนมาเนี่ย <laughs> อันนี้มาแต่ไหนครับนี่มาแต่ไหนครับนี่นะ แกงปลาโปกปักสม เอาย่างมาครับปักสมนะ
กะเพราหมูค่ะ
กะเพราหมูค่ะโอ้เพิ่งมาฮอดติครับนี่นะอ้าตัวเขียวยาวอลัดพี่น้องโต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  กะเพราหมูทำบุญในเนื่องในโอกาสอะไรครับนี่นะ อยากทำซื่อๆเนี่ยติ อยากทำซื่อๆค่ะ ตั้งใจทำบุญเฉยๆค่ะ พักน้าอย่างโอ้ยสาธุครับผมพักน้าอย่างแล้วก็มาทำบุญต่อสุดยอด เศรษฐีสวนยางก็เนาะ เก่งปะโปกนะ <laughs> มันสิมานะสู <laughs> มันสิมานะสู คนสิมาได้หลงคิดอย่างแต่ซองทุ่มพุทธิ เข้ามาเศรษฐีสวนยางในแกงปะโปกนะ ไอ้เด็กน้องกรีดเนาะสุดยอดครับผม ปิดหน้ายางเลยมาทำบุญกะเพราหมู กะเพราหมู สามธงบักใหญ่พี่น้อง อันนี้ทางน้ำหนาวต่างคนต่างไทยครับพี่น้อง <laughs> ต่างคนต่างไทยเอากระเพาะป่ามาช่องหมอบักใหญ่เบิดแล้ววะแน่ อืมโอ้อันนั้นจุ่มมาอีกไปเบิ่งจุ่มมาอีกก่อนนะอันนี้มาจะได้ครับนี่นะ
มาแต่เมืองเลยบิ๊กโฮมครับผม
เมืองเลยบิ๊กโฮมโอ้โหมาม่ากับน้ำใช่ไหมครับผม มาเด้อมุมนี้ได้เลยครับมุมนี้ได้เลยจับเลยจับเลย <laughs> มุมนี้แถวไม่ยาวครับมุมนี้แถวไม่ยาว คุณนะ วืนวันวืนวันแล้ววืนวันวืนวันแล้ว วืนวันวืนวันแล้ว อืมเอานี้ เอานี้แล้วไปเข้าแถวกะเพรากะเพราต่อครับผม มาม่าบวกน้ำครับมาม่าบวกน้ำ อืมเวินวันเวินวันจากเมืองเลยบิ๊กโฮมครับเอามากี่ชุดครับวันนี้นะ
เท่าไหร่พี่ ประมาณ
ประมาณแปดร้อยชุดว่าไปรถ <laughs> ยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำ
น่าจะประมาณร้อยยี่สิบชุดครับผม
ร้อยยี่สิบชุดครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยครับเหลืออีกประมาณยี่สิบชุดครับเหลือยี่สิบชุด อืม ได้แล้วเดินออกไปนะครับได้เดินแล้วเดินออกไปให้คนใหม่เข้ามาครับมันจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เร็วๆครับเร็วๆครับเร็วๆครับคนละซองก็พอบ้ามันสิพอพอผู้ข้างล่างครับผม <laughs> ใกล้หมดแล้วครับเหลืออีกสี่ห่อ สี่ห่อสุดท้ายครับสี่ห่อสุดท้าย
เอาเลยครับอยู่เลยครับผมขายดีมากเลยครับ
ขายดีมากครับผม <laughs> จากเมืองเลยบิ๊กโฮมเลยเมืองบ้านขอนแดง กระเพาะปลาสองหม้อใหญ่หมดแล้ว
แล้ว
อืมมาเป็นครอบครัวเลยเนาะครับเนาะทำบุญเนื่องในวันอย่างครับนี่นะ
วันเกิดลูกสาวแล้วก็
โอ้ วันเกิดลูกสาวอย่างโสดทีนี้นะโอ้ยขาดอกมันได้เป็นล้านผู้เดออีล่าเด้อผู้งามให้ผู้งามให้
เราก็ลูกชายอยู่ตึกกระดูกเนี่ยก็เลยยักมาเฮ็ด
โอ้โอ้ครับผม อืมอ่อนสอนให้กินดองแล้วเอิ้นแน่เด้อ
เจิญเป็นลูกเซฟไปเป็นพิธีกร
<laughs> ครับผม เมือง เนี่ยก็เมือง
เลยเมือง
ลาบเลยเมืองลาบเลยเมืองบ้านขอนแดงอันนี้แก่งปลาปกปากสมครับผม อนุโมทนาสาธุโอ้แถวยาวไปฮอดพุ่นแล้วตักเลยเร็วตักเลยเร็วแถวยาวจันตักเลยเร็วตักเลยเร็ว <laughs> ตักเลยเร็วครับแถวยาวมา <laughs> เสือบหันแล้วเสือบหันแล้วพี่น้อง <laughs> สาธุครับสาธุครับ